แกะล้อรถมาจอเร็ตเจอทีเด็ดรถยังไม่เข้าไทย สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ Thisischak Channel คลิปนี้เราก็จะมาแกะล้อรถมาจอเร็ตนะครับ ล้อนี้ครับ รหัส บี เค ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สอง สี่ ครับ ซึ่งล้อดำๆแบบนี้ที่เราเห็นอยู่ตาม เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ ราคาล้อละ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทครับ ข้างในก็จะมีรถโมเดลอยู่ข้างในนะครับ เป็นแบรนด์มาจอเร็ตครับ ก็จะเป็นการคละแบบคละลายปะปนกันไปนะครับ แล้วแต่ว่าจะได้รถอะไรครับ ส่วนรหัสด้านหลังอย่างที่บอกครับ ก็จะเป็นไกด์ครับว่ารหัสเนี้ยมีแววจะได้รถอะไรบ้างครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาเจอทีเด็ดที่อยู่ในรหัสนี้ครับ จะเป็นรถอะไร เราไปดูกันเลยครับนี่ครับสำหรับล้อรุ่นใหม่ครับ รุ่นหลังๆมาปีสองปีมาเนี่ยครับ ก็จะมีตัวล็อกแบบนี้นะครับ เขาเรียกว่าอะไรครับ cable tie หรืออะไรฮะ เป็นตัวล็อกคาดมาแบบนี้ครับ ถ้าเป็นรุ่นเก่าจะไม่มีนะครับ นี่คือรุ่นใหม่แล้วครับ ก็แกะครับ และนี่คือบุกติครับผมตัวนี้เป็นบุกตินะครับ ยังไม่มีขายที่เมืองไทยครับ ปกติจะอยู่เมืองนอกนะครับ เป็นแพ็คใหญ่นะครับ ตัวนี้เป็นล้อยางด้วยนะครับ อือหือ เปิดประตูได้ทั้งสองฝั่งครับ นะครับ ด้านท้ายครับ บุกติครับ ด้านหน้าก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยครับ เบอร์สิบหกครับ แล้วก็โลโก้แดงๆครับ บุกติครับ นี่ครับ ตัวนี้พวงมาลัยซ้ายนะครับ นี่ครับ มาดูใต้ท้องครับใต้ท้องก็จะบอกครับ บุกติ ชิรอน พี อาร์ Sport ครับ ซึ่งตัวนี้ความพิเศษก็อย่างที่บอกครับ ยังไม่มีเป็นแพ็คขายที่เมืองไทยครับ แล้วก็เป็นล้อยางด้วยนะครับ และซึ่งโดยปกติแล้วครับ บุกติตัวนี้จะอยู่ในแพ็คแบบนี้ครับ นี่ครับ เป็นแพ็ค deluxe car ครับ ตัวนี้บ้านเรายังไม่มีมาวางขายนะครับ เราก็ไปตามเก็บในล้อรหัสนี้ได้นะครับ ความพิเศษอย่างที่บอกครับ เป็นล้อยางด้วยนะครับ ใครสายบุกติยังไงต้องตามหาให้เจอนะครับ คุ้มมากครับ บุกติชิรอน พี ยู อาร์ Sport จากมาจอเร็ตก่อนจากกันไปฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ คลิปนี้ผมขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ คลิปต่อไป สวัสดีครับ